กรมส่งเสริมการเกษตรได้จัดทำโครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาดเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตและลดต้นทุนการผลิตให้กับเกษตรกรหรือกลุ่มเกษตรกรโดยการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมที่เหมาะสมรวมทั้งเครือข่ายความร่วมมือจากภาคส่วนต่างๆในการร่วมกันบริหารจัดการให้เกิดประสิทธิภาพเป็นการยกระดับการผลิตไปสู่สินค้าที่มีคุณภาพมาตรฐานสอดคล้องกับความต้องการของตลาดและอุตสาหกรรมต่อเนื่องโดยเฉพาะอุตสาหกรรมอาหารอุตสาหกรรมพลังงานและอุตสาหกรรมเคมีภัณฑ์และยาที่มีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นเกษตรกรยังสามารถดำเนินการได้ทันทีลดรายจ่ายเพิ่มรายได้มีประโยชน์กับสมาชิกแปลงใหญ่และมีความยั่งยืน
เป็นการยกระดับกิจกรรมแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่ มิติที่หนึ่งมิติที่สองก็คือเชื่อมโยงตลาด ซึ่งอันนี้ชัดเจนตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ในการที่จะ นำของในเรื่องของการตลาดมานำที่เรื่องของการผลิต โดยใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่เข้าไปช่วย การตลาดทุกวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่ขายเฉพาะอยู่หน้าสวนอยู่หน้าบ้านหรือภายในตลาดออฟไลน์เท่านั้นแล้ว แต่การตลาดทุกวันนี้มันมีทั้งออฟไลน์และก็ออนไลน์ โดยเฉพาะออนไลน์นะครับในช่วงโควิดระลอกแรกที่ผ่านมาเนี่ยเห็นชัดเจนเลยครับว่าในเมื่อเราขายหน้าสวนคนไม่มาซื้อเพราะไม่กล้าออกนอกบ้าน การที่จะขายผลผลิตสินค้าได้ก็คือต้องสายทาง ระบบ ออนไลน์เท่านั้นนะครับขอเชิญชวนครับว่าลองพิจารณาข้อดีข้อเสียแต่ผมคิดว่าข้อดีมีเยอะกว่าข้อเสียนะครับอยากจะให้พวกท่านเข้ามาร่วมโครงการกับเรา เพื่อที่จะพัฒนาตัวท่านเองครับจากการเป็นผู้ผลิตเดิมเคยเป็นผู้ผลิต แต่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เราอยากที่จะผลักดันท่านยกระดับท่านให้ขึ้นเป็นผู้ประกอบการด้านการเกษตรให้ได้ครับ
อย่าลืมกด subscribe DOAE Live จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารด้านการเกษตร